โค้ชบาสสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะโค้ชบาสก่อนที่จะไปดูกันกับหุ้นที่มีข่าวตามหน้าหนึ่งของทันหุ้นของเราใน mai พี่อยากดูหุ้นที่กำไรโต พันเปอร์เซ็นต์ ก่อน ว่ากราฟเขาตอบสนองแค่ไหนนะคะ ตัวแรก KWM ค่ะ อันนี้กระโดดขึ้นมาเลยวันนี้
อ่าวันนี้ตัว KWM ก็ปรับตัวบวกขึ้นมานะครับ เปิด gap ขึ้นมาเลยนะครับ ที่บริเวณ หนึ่งจุดสามศูนย์ ถึง หนึ่งจุดสามหนึ่ง นะครับ ก็เป็นการเปิด gap ระยะสั้นขึ้นมา สำหรับตัว KWM เนี่ยต้องบอกว่าเอ่อในภาพหลักเนี่ยมันสามารถยืนระดับแนวรับเอ่อบริเวณ
เออคุณบาสคะแชร์หน้าจอได้ไหมคะ
อ๋อได้ ได้ครับได้ครับ
ค่ะ
เอ่อสำหรับตัว KWM เนี่ยต้องบอกว่าเป็นลักษณะการกระโดดเปิด gap ขึ้นมานะครับกำลังที่จะชนแนวต้านบริเวณ หนึ่งจุดสี่สอง นะครับ ถ้าผ่านตรงบริเวณ หนึ่งจุดสี่สอง ได้เนี่ยในรอบนี้ก็จะเป็นการยืนยันรอบการกลับตัวในภาพหลักนะครับ มีโอกาสที่ได้เห็นการปรับตัวขึ้นต่อนะครับ ก็จะเป็นลักษณะการฟอร์มฐาน Triple Bottom นะครับสำหรับภาพใหญ่ แต่ยังถ้ายังผ่าน หนึ่งจุดสี่สอง ไม่ได้เนี่ยก็ยังเป็นลักษณะการ sideway ออกด้านข้างมากกว่านะครับ ก็แนะนำว่าตัวนี้เนี่ยให้เป็นลักษณะ trading มากกว่านะครับ การกระโดดขึ้นมาอย่างเงี้ยอาจจะไล่ไม่ทันแล้วนะครับ คือเป็นลักษณะการเข้ารอซื้อ หนึ่งจุดสองศูนย์ หรือว่ารอเบรก หนึ่งจุดสี่สอง ค่อย follow buy ตามก็ได้นะครับ
อืมค่ะ
อืมที่โค้ชบาสบอกว่าอาจจะไล่ไม่ทันแล้ว เพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาเขาชอบทิ้งห่างเนาะเป็นหุ้นที่ชอบทิ้งห่างยาวๆอ่ะ
ใช่ครับผม
อ่าในตัวหนึ่งตัวที่สองเอส
อืมค่ะ ตัวที่สอง
ที เอส ทีซี
เอส ทีซี ค่ะ
สำหรับตัว เอส ที ซี เนี่ยเอ่อแนวโน้มโดยรวมต้องบอกว่ายังเป็นลักษณะการ sideway down เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าการที่ลงมานะครับในรอบนี้เนี่ยมันเอ่อเป็นลักษณะ downside ที่ค่อนข้างจำกัดแล้วนะครับ ก็ผมแนะนำถ้าใครอยากจะเข้ารับนะครับ เข้ารับเนี่ยมันจะมีโซนบริเวณ ห้าสิบ สตางค์เนี่ยตรงนั้นเนี่ยจะเป็นจังหวะในการเข้ารับเล่นรอบที่ดีนะครับ มีโอกาสที่ได้เห็นการฟื้นตัวกลับที่ฐานดังกล่าว ตอนนี้อยู่ในช่วงระหว่างทางของการสร้างฐานอยู่นะครับ ก็ถ้าอยากจะรับเล่นรอบ ห้าสิบ สตางค์ตรงบริเวณนั้นเนี่ยจะเป็นฐานโลเดิมของรอบใหญ่นะครับ คือทำไว้เมื่อปี สองพันยี่สิบ แล้วก็ปี สองพันยี่สิบสี่ ตรงเดือนเอ่อสิงหานะครับ คือลงไปแตะปุ๊บตรงนั้นเนี่ยก็มีแรงซื้อกลับขึ้นมา ดังนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวคือถ้าใครเล่นสั้นเนี่ย ห้าสิบห้า สตางค์อ่ะพอเล่นได้ แต่ว่าถ้าใครอยากเอาชัวร์หน่อย ผมว่า ห้าสิบ สตางค์เนี่ยตรงนั้นเนี่ยจะเป็นจังหวะในการเข้าเล่นรอบที่ดีนะครับ
ค่ะ ต่อไปค่ะ P O S ค่ะ P R O S P O S
ตัวพอส
Prosper
นะครับ พอส ผมว่าเป็น เป็น เป็นไซด์เวย์มากกว่านะครับ เป็นไซด์เวย์ทั้งในภาพใหญ่แล้วก็ภาพระยะสั้นนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ sideway down ลงมาด้วยนะครับ จุดที่น่าสนใจสำหรับรอบนี้เนี่ย ถ้าอยากจะหวังการฟื้นตัวกลับในรอบระยะสั้นเนี่ย ผมแนะนำแถวโซนหนึ่งบาทนะครับ โซนหนึ่งบาทเนี่ยจะเป็นโซนแนวรับที่มีนัยสำคัญคือเป็นโลเดิมนะครับ เมื่อเดือนเดือนจูนนะครับ แล้วก็เป็นระดับแนวรับทางจิตวิทยาด้วย ดังนั้นเนี่ยช่วงนี้เนี่ยก็ปล่อยให้มันพักตัวไปก่อนนะครับ แล้วก็ไปรอรับด้านล่างที่บริเวณหนึ่งบาท ตรงนั้นเนี่ยจะเป็นจังหวะในการเข้าเล่นรอบที่ดีนะครับ ก็ผมแนะนำแนวรับสำคัญรอบนี้จะอยู่ที่หนึ่งบาทนะครับ
อืมค่ะต่อไปฟลอยค่ะ
สำหรับตัวฟลอยเอ่อฟลอยนี่ต้องต้องเรียนตามตรงว่าแนวโน้มยังไม่ค่อยดีนะ แนวโน้มยังไม่ค่อยดีนะครับ
ค่ะ
คือเอ่อเป็นลักษณะการพักตัวลงอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็มันเป็นเทรนขาลงตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาแล้วนะครับ คือก็ราคาเนี่ยปรับตัวลงมาอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับ ทิศทางเนี่ยช่วงนี้ยังไม่ค่อยดีนะครับ ก็ตามรอบเนี่ยมีโอกาสที่จะลงไป test low เดิมคือ หกสิบห้า สตางค์แล้วก็หกสิบ สตางค์ รอบนี้ผมยัง ต้องบอกว่ายังยังอาจจะต้องรอการตั้งฐานของตัวนี้ไปก่อนนะครับ คือถ้าอยากจะเล่นก็ไปรับหนึ่งไม้แถวโซนแนวรับสุดท้ายคือ หกสิบห้า สตางค์ได้ แต่ว่าความเสี่ยงในการลงต่อเนี่ยมันยังมีอยู่ ดังนั้นเนี่ยค่อยๆรับนะครับ ค่อยๆรับสำหรับในการเล่นรอบนี้นะครับ
ค่ะ อืมทั้งสี่ตัวก็ถือว่าทรงดีก็คือ KWM กับ STC ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ พออันนั้นพอเล่นได้ เพราะว่ามันเจอแนวรับภาพใหญ่นะครับ
ค่ะ
คือยืนขึ้นมาได้นะครับ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะต่อไปเป็นคลินิกค่ะ
ค่ะ
สำหรับตัวคลินิกนะครับ เอ่อ คลินิก คลินิกรอบนี้เนี่ย เอ่อ เป็นลักษณะที่ว่า ยืนฐานระยะสั้นนะ แล้วเห็น เห็น bottom ในรอบสั้นแล้วนะ เห็น bottom ในรอบสั้นที่บริเวณ ยี่สิบเก้า นะครับ
ค่ะ
ยี่สิบเก้า นะครับ ก็ มีลุ้นเป็นจุดกลับตัวระยะสั้นแต่ว่ายังไม่ใช่
อืม
การกลับไปเป็นขาขึ้นขนาดนั้น คือน่าจะเป็น technical rebound มากกว่า ระยะสั้นเนี่ยสามารถยืนระดับ ยี่สิบเก้า บาทขึ้นมาปิดเหนือ สามสิบนะครับ
อืม
รอบนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับ มีโอกาสที่ได้เห็นการลุ้นการฟื้นตัวขึ้นนะครับ มีโอกาสขึ้นไปทดสอบแนวต้าน สามสิบสองจุดห้า ถึง สามสิบสี่จุดสองห้า นะครับก็
อืม
ลุ้น rebound ระยะสั้นนะครับแต่ว่าเน้นย้ำว่าระยะสั้นถึงกลางนะครับ
ค่ะ
รอบหลักยังไม่ใช่นะครับ
ค่ะ TBN ค่ะ
สำหรับตัว ที บี เอ็น เนี่ย แนวโน้มผมว่ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ยังเป็นลักษณะการ sideway down อยู่นะครับก็ยังต้องรอดูรอบการสร้างฐานในครั้งนี้
ค่ะ
ตัว ที บี เอ็น เนี่ย สัญญาณการเปลี่ยนแนวโน้มในรอบสั้นคือต้องผ่าน หกจุดห้า ถ้ายังผ่าน หกจุดห้า ไม่ได้นะครับ ก็ยังเป็นลักษณะการ sideway down ลง มีโอกาสลงไปแตะแถว ห้าจุดแปด แล้วก็แนวรับสุดท้ายอยู่ที่ ห้าจุดสาม นะครับช่วงนี้ยังเป็นลักษณะการ
อืม
sideway ถึง sideway down อยู่ ดังนั้นเนี่ยก็ยังต้องเล่นด้วยความระมัดระวังนะครับ
อืมค่ะต่อไปตัวสุดท้ายค่ะ KTMS ค่ะ
สำหรับ KTMS เนี่ยแนวโน้มก็เอ่อยังเป็นพักตัวเช่นเดียวกัน แต่ว่าถ้าจะให้downside จำกัดเนี่ยมันต้องลงมาใกล้ๆฐานแนวรับสำคัญคือ สองจุดหนึ่งสี่ กับ สองจุดศูนย์แปด นะครับ ตรงนั้นเนี่ยจะเป็นแนวรับสุดท้ายของรอบแล้วนะครับ ก็ไม่ควรหลุด ใครที่อยากเล่นตัว KTMS นะครับ ผมแนะนำว่าถ้าหลุด สอง บาทต้องชะลอต้องหยุดเล่นไปเลย แต่ถ้ายังยืน
อืม
สอง บาท สอง บาทต้นๆเนี่ยนะครับ ก็ยังพอที่จะเล่นเด้งได้ แต่ว่าถ้าหลุด สอง บาทเมื่อไหร่เนี่ยให้ชะลอการลงทุนนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ดูข่าวไปแล้ว ฟังข่าวไปแล้ว ดูกราฟประกอบการตัดสินใจลงทุนด้วยนะคะ กลับมาที่คำถามที่คุณผู้ชมถามเข้ามาในวันนี้มี
ค่ะ
สอง ตัวนะคะ คือ ซี ซี อี ที กับ Master แต่ก่อนที่จะไปตอบคำถามคุณผู้ชม ขอดู Delta ก่อนค่ะโค้ชบาส เจอ Cash Balance เข้าไป
อ่า Delta คือ Delta วันเนี้ยเอ่อติดเอ่อ trading alert ใช่ไหมครับ แล้วก็เกิดการย่อตัวลงมาค่อนข้างแรงนะครับเอ่อระหว่างวันเนี่ยมีในรอบเช้าเนี่ยมีแรงขายลงมาในรอบสั้นนะครับทำให้ยังเทรดแถวๆ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดห้า ผมว่ามีโอกาสย่อต่อ แต่ย่อมาเนี่ยถ้าย่อมาลึกๆ แนวรับรอบนี้อยู่ที่บริเวณ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดห้า ตรงนั้นเนี่ยจะเป็นจังหวะในการเข้าเก็งกำไรที่ดีนะครับ คือต่อราคาอีกหน่อยนะครับ ขอขอแบบถ้าย่อลงมาแรงๆใกล้ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดห้า เมื่อไหร่เนี่ย ผมว่าเก็งกำไรเล่นรอบระยะสั้นได้ สายสายเทรดเขาจะเรียกว่าเป็นจังหวะ scalping สั้นๆนะครับ
อืม
ค่ะ
อ่ะ มาที่ตัวหุ้นนะคะ ก็คู่กันเลย ซี ซี อี ที ค่ะ
แคลคอมเนี่ยผมว่าเล่นได้นะครับ แต่ว่าให้เล่นจังหวะย่อตัว แคลคอมภาพหลักเนี่ยยังมีโอกาสไป สิบ บาท แล้วก็ลุ้นผ่านระดับดังกล่าวได้นะครับ ทิศทางยังคงเป็นขาขึ้น ไม่น่ากังวลอะไร แต่ว่าไม่แนะนำให้ไล่ราคา อยากให้เอ่อเล่นจังหวะย่อตัวมากกว่านะครับ สำหรับตัวแคลคอมนะครับ แนวรับอยู่ที่ แปดจุดเจ็ด แปด บาท แล้วก็ เจ็ดจุดสาม นะครับ สำหรับตัวแคลคอมนะครับ
จริงๆ ถ้าดูของ แคลคอม เขาเริ่ม sideway ออกข้างๆ แล้ว อันนี้น่าจะด้วย ด้วยปัจจัยต่างๆ แล้วน่าจะดู trading ได้ง่ายกว่า Delta ในช่วงนี้นะคะ
ใช่ครับผม
<laughs> เพราะไม่งั้น Delta นี่เปิด gap ลงมาใจหายใจคว่ำหมดเลยนะคะ แล้วก็ทำตลาดลงไปเยอะพอสมควร
อืม
อ่ะ อีกตัวหนึ่ง Master ค่ะ
สำหรับ Master เนี่ยเอ่อในทางเทคนิคเนี่ยมันหลุด สี่สิบสี่ บาทลงมา ดังนั้นเนี่ยยังอยู่ในรอบของการพักตัวนะครับ ก็มีโอกาสที่ได้เห็นการปรับตัวลงต่อในรอบระยะสั้นนะครับ Master ไปรอด้านล่างนะครับ ฐานแนวรับสำคัญจะอยู่ที่ สามสิบแปด บาทนะครับ สามสิบแปด บาทเนี่ยเป็นแนวรับในรอบใหญ่เลยนะครับ เป็นโลของปี สองพันยี่สิบสาม แล้วก็เป็นโลของปี สองพันยี่สิบสี่ ดังนั้นเนี่ยเอ่ออยากให้ไปรอดูฐานระดับดังกล่าวนะครับ ตรงนี้ปล่อยให้มันพักไปก่อนนะครับ ผมว่า สามสิบแปด บาทเนี่ยจะเป็นจังหวะในการเข้าสะสมที่ดีลุ้นการฟื้นตัวกลับที่ฐานดังกล่าว ตอนนี้มันยังอยู่ในช่วงระหว่างทางของการพักตัวลงอยู่นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เมื่อสักครู่เรามีสัมภาษณ์ผู้บริหารของ เอส เจ ดับเบิลยู ดี ไปขออีกสักตัวได้ไหมคะ
ได้เลยครับสำหรับ เอส เจ ดับเบิลยู ดี เนี่ยเอ่อแนวโน้มช่วงนี้เนี่ยเป็นลักษณะ sideway ออกด้านข้าง เหมาะกับการ trading นะครับ ย่อลงมาลึกๆก็สามารถเก็งกำไรได้นะครับ ลึกแค่ไหนผมก็มองไปที่ สิบ สิบจุดเจ็ด กับ สิบ บาทนะครับ คือตรงนั้นเนี่ยจะเป็นจังหวะในการ trading ที่ดีนะครับ ช่วงนี้เนี่ย เอส เจ ดับเบิลยู ดี ต้องต้องบอกว่าเริ่มหยุดลงแล้วนะ เริ่มหยุดลงแล้วนะในในในภาพใหญ่แต่ช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันออกข้างนะครับ ดังนั้นเนี่ยการแกว่งตัวออกด้านข้างเนี่ยกลยุทธ์ในการเทรดก็คือลักษณะ trading ย่อลงมาแรงๆ ซื้อพอเด้งกลับขึ้นไปก็หาจังหวะขายนะครับคือยังไม่ได้ให้เล่นรอบยังไม่ได้ให้ถือยาวนะครับ
อืม อือฮึ
ค่ะ อ่านี่เป็นภาพรวมรวมถึงข่าวสารที่มีเข้ามาด้วยวันนี้ขอบคุณโค้ชบานมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่
ได้ครับ สวัสดีคร
สวัสัดี
บ
ะ
ค่ะ